สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศุภรักษ์ อุตรวิเศษนะคะ วันนี้จะมาสอนแปลงเลขฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบนะคะ จากที่เราเคยพูดกันใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะว่าวิธีการหาเลขฐานน้อยจะเปลี่ยนเป็นแปลงเป็นเลขฐานมาก เราจะใช้วิธีการคูณนะคะ เราก็จะนำเลขมาคูณเลยค่ะ อันนี้ก็วิธีทำเท่ากับ เราก็จะนำเลขแต่ละตัวมาเขียนก่อนนะคะ อันนี้สี่คูณแปดที่ได้คูณแปดก็เพราะว่าฐานมันเป็นฐานแปดนะคะ เราก็เลยนำสี่มาคูณแปดนะคะ แล้วก็บวกเจ็ดคูณแปดบวกหกคูณแปดบวกหกคูณแปดนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้ดูง่ายๆขึ้น ขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่เลขยกกำลังนะคะ อันนี้มีอยู่สี่หลักแล้วก็จะมาเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหลักนี้เป็นหลักเป็นเลขยกกำลังเป็นเลขศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปต่อเลยนะคะ เท่ากับอันนี้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ สี่คูณแปดยกกำลังแปดยกกำลังสามเท่ากับห้าร้อยสิบสองนะคะ แล้วก็เขียนเลขห้าร้อยสิบสองไว้ แล้วก็บวก แล้วก็เขียนเลขเจ็ดไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ เราจะหาเลขยกกำลังก่อนนะคะ แล้วค่อยจะนำมาคูณกันทีหลัง บวกแปดยกกำลังสอง แปดยกกำลังสองจะได้หกสิบสี่นะคะ หกสิบสี่บวกหกคูณแปดยกกำลังหนึ่ง แปด แปดยกกำลังหนึ่งจะได้แปดนะคะ บวกหกคูณ ส่วนแปดยกกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะคะ เราทำนี่เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่วงเล็บให้เรียบร้อยกันอีกนะคะ มันจะได้ดูง่ายๆค่ะ มันจะได้ไม่สับสน เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำเลขในวงเล็บมาคูณกันนะคะ เลขในวงเล็บมาคูณกัน สี่คูณห้าร้อยสิบสอง ก็จะได้ สองพันสี่สิบแปด นะคะ สองพันสี่สิบแปด บวก เจ็ดคูณหกสิบสี่ ก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด สี่ร้อยสี่สิบแปด บวก หกคูณแปด หกคูณแปด ก็จะได้ สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด บวก หกคูณหนึ่ง ก็จะได้ หก นะคะ เลขหก แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเลขทุกตัวมาบวกกันนะคะ นำเลขทุกตัวมาบวกกันแล้วเราจะได้คำตอบเป็นฐานสิบที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือคำตอบก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฐานสิบนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บที่เรียบร้อยเหมือนเดิม ค่ะสำหรับข้อนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฐานสิบ คือคำตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ